ผู้หญิงแค่เปิดผมเล็กน้อยตอนจอดรถ แต่ถูกตำรวจศีลธรรมกล่าวหาว่ายั่วยวนผู้ชาย ชี้และด่าทอด้วยคำหยาบคาย ผู้หญิงแบบเธอชั้นตี เหมือนโสเภณีแล้วโยนทิ้งถังขยะ คำหยาบทำให้เธอตกใจ แต่ทำอะไรไม่ได้ ต้องพาลูกสาวออกไป เธอพยายามปลอบใจว่าไม่เป็นไร แต่น้ำตาก็ไหลไม่หยุด ไหลผ่านแก้ม นี่คือเตหะรานในยุค 80 สภาพแวดล้อมที่กดดันทำให้ผู้หญิง พวกเธอต้องใส่ชุดคลุมและผ้าคลุมผม เพื่อปกปิดร่างกาย เพื่อหลีกเลี่ยงการยั่วยวน แม้แต่การวิ่งบนถนน ก็ถูกตำรวจศีลธรรมกล่าวหาว่ายั่วยวน เมื่อคุณวิ่ง ก้นของคุณสั่น เรียกว่าไม่สุภาพ แม้แต่เด็กเสื้อมีรูปไมเคิลแจ็คสัน ก็ถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเสื่อมทราม โดยเฉพาะในโรงเรียน ครูมักเตือนคุณ ผู้หญิงแต่งตัวโป้เป็นบาปหนัก ตกนรกยังต้องทนทุกข์ คนปกติฟังแล้วไร้สาระ แต่เป็นคำสอนให้ลูกหลาน มาจากอายุแค่ 14 ปี อยู่ในสภาพแวดล้อมนี้ เขาไม่เข้าใจทำไมที่นี่เปลี่ยนไป เพราะวัยเด็กไม่มีใครสวมผ้าคลุม ผู้หญิงแต่งตัวอิสระ สังคมเปิดกว้าง ชีวิตไร้กังวล มาจาเติบโตอย่างมีความสุข ในอ้อมกอดพ่อแม่ แต่สงครามเกิดขึ้นในคืนเดียว อำนาจซับซ้อนรุกรานที่นี่ สถานะผู้หญิงต่ำลง ชีวิตถูกควบคุม ไม่มีหนังสือหรือความบันเทิง สิ่งที่ทำให้สุขกลายเป็นต้องห้าม แต่เพื่อชีวิต พ่อค้าเล็กๆซ่อนสินค้าผ้าพันคอในเสื้อผ้า เพื่อขายในตลาดลับ มาจาร่าเริง เพื่อซื้ออัลบั้มไอดอลเธอเสียงคนเดียว หลังจากต่อรอง เทปก็ได้มา ดีใจมาก เธอไม่เห็นเงาดำสองคนใกล้เข้ามา พวกเขาจากคนที่ใส่เสื้อผ้าผิดกฎ เห็นเธอใส่รองเท้าขาว หลังพิมพ์เนื้อเพลงฮิต เข็มกลัดเป็นแจ็คสัน ผู้ตรวจหญิงจะจับเธอ มาจากแกล้งทำสงสาร แม่ฉันบอกว่า แม่เลี้ยงใจร้ายมาก ถ้าไม่กลับบ้าน เธอจะฆ่าฉัน เธอจะเผาฉันด้วยเตารีด บังคับพ่อส่งฉันไปสถานเลี้ยงเด็ก อาจเพราะเห็นใจผู้หญิง ผู้ตรวจหญิงปล่อยเธอไป กลับบ้านมาจาเปิดเทปที่รอคอย ใช่ไหมตีลูกเป็นกิจสนุกกับความสุขที่ยากได้มา แต่ความสุขมักหยุดลงทันที ระเบิดตกใกล้บ้านเขา แม่ครอบครัวมาและพ่อแม่ปลอดภัย แต่เพื่อนบ้านไม่โชคดีนะ มาเห็นแขนที่ขาดของพวกเขา ภาพเลือดทิ้งร่องรอยในใจเขา แต่ท่ามกลางระเบิดที่ลอยไปมา ดินแดนที่ถูกจำกัดความคิด ครูบอกเด็กในห้องเรียน ยุคใหม่กำลังมา หมาโต้กลับทันที สงครามฆ่าชีวิต 300,000 คน ครูพูดโกหกหน้าตาเฉย คำพูดตรงไปตรงมาได้รับเสียงปรบมือจากเพื่อน ครูโกรธเขามาก ถึงตอนเย็น โรงเรียนโทรแจ้งบ้าน ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป ไม่มีใครสอนได้ วางสายแล้วพ่อแม่เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบัน หมาเป็นลูกสาวคนเดียว ถ้าเขาเป็นอะไรไปพวกเขาก็ไม่อยากอยู่ หลังจากต่อสู้ในใจแล้ว พวกเขาตัดสินใจส่งมาเจียไว้14ไปเวียนนา คืนก่อนออกเดินทาง คุณย่ามาหาเขาในห้องนอน และให้คำแนะนำที่มีค่า ชีวิตนี้จะเจอคนไม่ดีมากมาย ถ้ามีคนทำร้าย บอกตัวเองว่า เพราะพวกเขาขาดปัญญา แบบนี้จะไม่ตกไปอยู่ระดับเดียวกับเขา เพราะไม่มีอะไรแย่กว่า ความขมขื่นและการแก้แค้น อย่าลืมศักดิ์ศรีของตัวเอง รักษาความเยือกเย็นเสมอ พ่อแม่ส่งเขาออกเดินทาง ครั้งแรกที่ต้องออกจากบ้าน มาเจียร้องไห้ด้วยความเศร้า แม่บอกเขาว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว อย่าร้องไห้ แต่เมื่อมาเจียถือกระเป๋าเข้าไปในห้องรอ แม่กลับเป็นลมทันที มาเจียเห็นพ่ออุ้มแม่จากไป คนที่บอกไม่ให้ร้องไห้คือคนที่เศร้าที่สุด มาเจียที่จากอ้อมกอดอบอุ่นของพ่อแม่ต้องเผชิญชีวิตใหม่ในที่สุด แต่ชีวิตในเวียนนาต่างจากที่เขาคิดไว้ เพิ่งอยู่บ้านเพื่อนแม่ได้3 วัน ก็ถูกส่งไปหอพักรวม เพราะความต่างในวิถีชีวิต บ้านที่เคยคึกคักก็เริ่มปิดตัว ซักผ้าคนเดียว ทำอาหารคนเดียว กิจกรรมโปรดคือไปเดินห้าง สินค้ามากมายทำให้เขาลืมความกังวล การอยู่คนเดียว ดึงดูดเพื่อนนิสัยแปลกๆ สัญชาติและพลังพิเศษทำให้เขาเป็นจุดสนใจ และเข้ากลุ่มได้เร็ว ภายใต้อิทธิพลของเพื่อน เขาเรียนรู้ความไม่สนใจ และเห็นด้านบ้าคลั่งของเวียนนา พยายามทำตัวบ้าคลั่งเหมือนเพื่อน แต่เมื่อคริสต์มาสมาถึง เพื่อนมีครอบครัวอยู่ด้วย เขาต้องอยู่คนเดียว เพื่อไม่ให้พ่อแม่กังวล เขาโทรบอกว่าทุกอย่างดี พ่อแม่เตือนให้ซื้อของอร่อยต่อ ดูแลตัวเองดีๆ สายโทรศัพท์บางๆนั้น จะทนความคิดถึงได้อย่างไร มาจากที่ไม่มีที่ไปกลับมาหอพักรวม ต้มบะหมี่ง่ายยอๆแก้หิว แม่ชีผู้ดูแลจงใจหาเรื่อง คิดว่าเขาถือหม้อเล็กกินแล้วน่ารังเกียจ คนพูดว่าคุณไม่มีมารยาทเลย จริงที่เขาพูดถึงคุณ คุณเคยเป็นโสเภณีก่อนเป็นแม่ชี มาจากที่ไม่พอใจก็ถูกไล่ออกไป เริ่มชีวิตย้ายถิ่นเหมือนนก เคยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ เคยอยู่ในห้องใต้หลังคาหรือพักบ้านเพื่อนสลับกัน เพื่อเข้ากับทุกคน เขาอ่านหนังสือมากมาย แต่ยังไม่เข้าใจวัฒนธรรม เมื่ออยู่คนเดียวกลับยิ่งกังวล เพราะครอบครัวอยู่ในสงคราม และความคิดถูกกักขัง แต่ตัวเองกลับใช้ชีวิตสบาย เพื่อหลุดพ้นจากความกดดันนี้ เขาเริ่มปล่อยตัวเองอย่างไม่ยั้งคิด เวลาผ่านไปนาน เขาเปลี่ยนจากเด็กหญิงเป็นสาว ร่างกายก็เปลี่ยนไป แม้กระทั่งในงานเต้นรำบอกว่ามาจากฝรั่งเศส กลัวถูกจับได้เลยรีบหาข้ออ้างออกไป ระหว่างทางกลับบ้าน เงาของเขากลายเป็นคำถามจากย่าของเขา ตอนนี้เธอเป็นคนฝรั่งเศสแล้วเหรอฉันไม่รู้เลย เธอคิดว่ามันง่ายไหมที่จะเป็นเธอที่นี่ เมื่อฉันบอกว่าฉันมาจากไหน พวกเขามองฉันเหมือนคนป่า พวกเขาคิดว่าเราทุกคนบ้าคลั่งที่ใช้เวลาฆ่ากันเอง และเธอคิดว่านั่นเป็นเหตุผลที่ดีที่จะปฏิเสธที่มาของเธอ จำได้ไหมว่าฉันบอกอะไรเธอ เธอต้องซื่อสัตย์กับตัวเองเสมอ อ๋อไม่รู้จะทำยังไง เงาของย่าคอยอยอหายไปใต้แสงไฟ บางทีอาจเป็นย่าที่ปลุกเขา เมื่อมีคนพูดถึงเขาลับหลัง เขาตอบโต้กลับอย่างมั่นใจ หยุดพูดไร้สาระพวกเธอเป็นใครฉันภูมิใจในตัวเอง และฉันภูมิใจในมัน เวลาเร็วมากอ3 ปีผ่านไป มาจาเริ่มหาวิธีอยู่ร่วมกับตัวเอง แม้เพื่อนเก่าจบการศึกษาและจากไป แต่ก็มีเพื่อนใหม่และววนี้ รวมถึงแฟนคนแรก แต่รักแรกมาเร็ว จบลงอย่างไม่คาดคิด หลังจากคืนเดียว ผู้ชายกลับขอเลิก เหตุผลทำให้เขารู้สึกแย่ ถ้าไม่ work กับคุณก็ไม่ work กับใคร คุณช่วยให้ผมเห็นความจริงตอนนี้เข้าใจแล้ว แฟนกอดเขาขอบคุณ มาจาแค่ยิ้มฝืนนนบอกไม่เป็นไร ผู้ชายคนที่สองก็มาเร็ว รักที่หลงไหลทำให้มาจามองไม่เห็นความจริง ใจเดียวหลงในจินตนาการโรแมนติก นอนมองฟ้าบนสนามหญ้ากลิ้งในหิมะ แฟนอ่านบทละครให้ฟัง เขาฟังอย่างตั้งใจ มาจาคิดว่ารักต้องดี แต่สุดท้าย ทุกอย่างเหมือนบทละครที่คาดไม่ถึง เขาเห็นแฟนกับหญิงอื่นด้วยตา รักจบด้วยการหลอกลวงและทรยศทำให้ครอบครัวมาเจ็บปวด เขารู้สึกว่าเขาโง่ ความหวานของรักกลายเป็นขม เขาเพิ่งรู้ว่าสิ่งนั้นคือสิ่งน่าเกลียดและน่ารังเกียจ เติมน้ำมันรถแบบแชร์ ปากเหมือนส้วม อารมณ์แปรปรวน บทที่เขียนเหมือนขยะ เจออันตรายให้ครอบครัวมาเผชิญ แต่เขากลับซ่อนในรถเหมือนคนขี้ขลาด ใช้เงินหมดเพราะจิตใจตกต่ำ เร่ร่อนตามถนน เก็บก้นบุหรี่ที่คนทิ้ง กินอาหารจากถังขยะ เหมือนขอทาน เร่ร่อนทั่วเมือง ลมหนาวเจ็บปวดใจ เขาป่วยไอไม่หยุดถึงขั้นไอเป็นเลือด สงครามบ้านเกิดไม่ฆ่าเขา รักเล็กน้อยเกือบทำให้ตาย เขาหมดสติบนถนน โชคดีที่มีคนพาส่งโรงพยาบาล หมอบอกว่าเขาเป็นหลอดลมอักเสบ ห้ามสูบบุหรี่อีกต่อไป เมื่อหมอถามว่าเขาอยู่ที่ไหน เขาตอบทันทีว่าอิหร่าน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน บ้านเกิดแม้ทรุดโทรมก็ยังเป็นรากเหง้า เขาโทรหาครอบครัว กลับบ้านได้ไหม แน่นอน สัญญาว่าจะไม่ถามอะไรฉันสัญญา แค่กลับบ้านเรารออยู่แม่ ไม่มีใครถามอะไรสัญญา ดูหนังถึงฉากนี้ ฉันกดหยุดร้องไห้พักหนึ่ง พ่อแม่ให้สิ่งที่ดีที่สุดเสมอ เคารพทุกการตัดสินใจ ไม่ว่าเกิดอะไร ประตูบ้านเปิดต้อนรับเสมอ มาร์กกับอิหร่านเตหะราน พ่อแม่รักษาสัญญา ไม่ถามเรื่องเวียนนา แต่สถานการณ์เตหะรานทำให้มาร์คกังวล พ่อบอกว่าสงครามจบแล้ว แต่แสงสว่างยังไม่มา ชาติตะวันตกขายอาวุธให้ทั้งสองฝ่าย สงครามภายในทำให้คนหนุ่มสาวนับล้านเสียชีวิต บ้านมีแต่ความเศร้า ครอบครัวธรรมดามีแต่หลุมศพว่างเปล่า บ้านใหม่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง เมืองพังทลาย เดินบนถนนเหมือนผ่านเป้าหมาย หมาเจียไปเยี่ยมเพื่อนวัยเด็ก ถึงบ้านเขาแล้วพบว่าเพื่อนเสียแขนและขาในสงคราม หมาเจียรู้ว่าปัญหาของตัวเองเล็กน้อย ไม่ควรจมอยู่กับมัน เขาจึงลุกขึ้นสู้ สมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัย ไม่มีประวัติศาสตร์จริงและวัฒนธรรมเปิด จึงเลือกอุทิศให้ศิลปะ แต่ชั้นเรียนศิลปะก็ท้อแท้ ในชั้นเรียนวาดภาพร่างกาย ร่างกายของนางแบบถูกปกปิด เหลือแต่จมูก ถ้าหันหลังให้ นางแบบก็ไม่ต่างกัน ไม่รู้ว่าศิลปะนี้จะรุ่งเรืองได้อย่าง โรงเรียนจัดงานทุก2 วัน การโฆษณาชวนเชื่อทางเนื้อหาการประชุมไม่เกินคาด เกี่ยวกับการแต่งกายของผู้หญิง และพฤติกรรมที่เหมาะสม ผู้นำพูดด้วยใบหน้าจริงจัง ผู้หญิงควรสวมผ้าคลุมและชุดยาว ไม่ควรเห็นรูปร่าง ไม่ควรเผยผม และไม่ควรแต่งหน้า มาจาได้ยินแล้วคัดค้าน มักจะมุ่งเป้าที่ผู้หญิงแต่พี่น้องเราล่ะ พวกเขาแต่งตัวตามใจชอบได้ บางครั้งเสื้อผ้ารัดแน่น จนเห็นชุดชั้นใน ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมในฐานะผู้หญิง คุณไม่คิดว่าฉันจะได้รับผลกระทบจากผู้ชายในกางเกงรัดรูป แต่คุณกังวลว่าพวกเขาแค่เห็นผิวหนังนิดหน่อย ของเดน ผู้นำถูกทำให้เงียบ คุณย่ารู้เรื่องนี้แล้วชื่นชมเขา และบอกเขาอย่าลืมว่า ความกลัวทำให้คนไร้สติ และความกลัวทำให้คนขี้ขลาด ในงานเต้นรำลับครั้งหนึ่ง หมาเจียตกหลุมรักเด็กผู้ชายอีกครั้ง เขามั่นใจคนนี้คือรักแท้ของเขา วันนี้เขาแต่งตัวเพื่อไปเดท แต่เจอตำรวจศีลธรรม รู้ว่าการแต่งหน้าไม่อนุญาต หมาเจียคิดหาทางหนี เขาเห็นชายคนหนึ่งแอบมองก้นเขา จึงจำไว้ในใจ ใช่ค่ะ พี่ชายคนนั้นพูดลามกกับฉันเมื่อกี้ ตามทิศทางที่เขาชี้ ทหารลากชายที่อ่านหนังสือพิมพ์ไป อาจไม่พ้นคุก เขายังเล่าเรื่องให้ยายฟังด้วยความสนุก ยายที่ซื่อสัตย์ฟังแล้วโกรธมาก ฉันคิดว่าสิ่งที่เธอทำมันน่ารังเกียจ เธอลืมหรือว่าปู่เธอใช้ชีวิตในคุกเพื่อปกป้องความบริสุทธิ์ แล้วลุงอนุชของเธอล่ะ เธอลืมหรือ ทำไมเขาถึงตาย ฉันสอนอะไรเธอมาเจีย ความซื่อสัตย์ยายพูดจบแล้วออกไป หมาเจียฟังแล้วรู้สึกอับอายมากอ วันต่อมา หมาเจียเจอแฟน แค่จับมือกัน ตำรวจศีลธรรมเห็นแล้วจับพวกเขาต้องจ่ายค่าไถ่หรือถูกลงโทษ โชคดีที่พ่อรู้รีบช่วยพวกเขาออกมา ความรักภายใต้ความกดดันยากลำบาก นัดเดทเหมือนติดคุก เพื่ออยู่ด้วยกันอย่างถูกต้อง พวกเขาเลือกแต่งงาน แม่ที่รักเขารู้สึกเศร้ามาก สิ่งที่ฉันต้องการคือให้เธอเป็นอิสระ ได้รับการศึกษาและคำปรึกษา แต่เธอไปแต่งงานและเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฉันอยากให้เธอใช้ชีวิต ฉันอยากให้เธอมีความสุขและเป็นอิสระ แม่พูดจบก็ร้องไห้ในอ้อมกอดของมาจา มาจาตอนนี้ยังไม่เข้าใจแม่ทั้งหมด แต่เวลาจะทำให้เธอเข้าใจหลายอย่าง หลังแต่งงาน1 ปีทุกอย่างเปลี่ยนไป เธอกับสามีไม่มีภาษาเดียวกัน ต่างคนต่างไม่สนใจ แม้จะเป็นคู่รักในสายตาคนอื่น ตอนนี้กลับทำให้เธอสิ้นหวังสุดๆ จะเลือกหย่าร้างไหม ในอิหร่านถ้ารู้ว่าคุณหย่าจะถูกวิจารณ์และรบกวนมากมาย ไม่รู้จะทำยังไงมาจา ร้องไห้บอกความในใจกับย่า เมื่อรู้ว่าเขากังวลเรื่องแต่งงาน ย่ากลับพูดเอบาบาอย่างสบายใจ ฉันหย่ามา55 ปีแล้ว ตอนนั้นไม่มีใครหย่ากัน แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันรู้เสมอ คืออยู่คนเดียวดีกว่าอยู่กับคนแย่ ไม่มีข้อแม้ใดๆ การแต่งงานครั้งแรกเป็นแค่การฝึก ครั้งหน้าคุณจะมีความสุขมากกว่า คุณร้องไห้เพราะทำผิด ยอมรับผิดมันยากเสมอ ไม่ต้องสงสัย ยามาจาเป็นที่ปรึกษาใจของเขา อบอุ่นและฉลาด แม้มาจายังลังเล แต่เหตุการณ์หนึ่งทำให้เขาตัดสินใจแน่วแน่ มาจาเข้าร่วมปาร์ตี้ใต้ดิน แต่สนุกได้ไม่นานก็ถูกทหารพบ ในขณะวิ่งหนีเพื่อนคนหนึ่งตกจากดาดฟ้าเสียชีวิตทันที ครอบครัวหมาตัดสินใจออกจากดินแดนเย็นชา เขาไม่อยากถูกพันธนาการที่มองไม่เห็นตลอดชีวิต ชีวิตสั้น แต่โลกภายนอกกว้างใหญ่ เขาพายายไปทะเลพักผ่อน ไปเยี่ยมปู่ที่สุสาน สร้างหลุมศพเปล่าให้ลุงหลังคุก และสัญญากับญาติอย่างไม่รู้ตัว จะซื่อสัตย์สุจริตตลอดชีวิต ครั้งนี้คุณจะไปอย่างอิสระ วันนี้การวิ่งของคุณไม่ใช่เพื่อคุณมาแชน และฉันห้ามคุณกลับมา ได้ค่ะแม่ หลังจากกอดลาครอบครัว ครอบครัวหมาออกไปตลอดกาลและไม่เคยกลับมา หลังจากนั้นเขาไม่เคยเจอยายอีก แต่คำแนะนำของยายเขาจำไว้เสมอ ตลอดชีวิตคุณจะเจอคนแย่แย่มากมาย ถ้ามีคนทำร้ายคุณให้บอกตัวเองว่า นั่นเพราะพวกเขาขาดปัญญา วิธีนี้คุณจะไม่ตกไปในระดับเดียวกับพวกเขา เพราะไม่มีอะไรแย่กว่าในโลกนี้ และความขมขื่นในการแก้แค้น อย่าลืมศักดิ์ศรีของคุณ รักษาความเยือกเย็นเสมอ ไม่มีอะไรสายหรือเร็วเกินไป ที่จะหยุดคุณ เป็นคนที่คุณอยากเป็น กระบวนการนี้ไม่มีจำกัดเวลา แค่คุณต้องการ เริ่มได้ทุกเมื่อ เปลี่ยนหรือคงเดิมก็ได้ทำสิ่งต่างๆไม่ควรถูกจำกัด เราทำได้ดี หรือทำพลาดก็ได้ แต่ฉันหวังว่าสุดท้ายคุณจะเป็นคนที่อยากเป็น